น้ำเอาน้ำน้ำตกใส่หยดใส่หัวนะ
ดูสบาย อยู่เย็นๆหน่อย
นะสบายเลยอ่ะ
นั่งกินข้าวกัน
ฮารุจังหันมาหน่อยเร็ว
เที่ยว ต้องให้ได้ขับรถ
ต้องงี้มันได้รถนี้
อืมไม่ได้มาเร่งมารีบมาอะไรมัน ดูเลยต่างคนต่างแยกกันเที่ยวกันพวกนั้นใหญ่
ถ่ายวิดีโออีกแล้ว
ถ่ายไหมลูก
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายยังอ่ะ โอ้โหเมมเยอะนะ
กลับแล้ว ของแม่เต็มอยู่แล้ว
ของเขานั่นแหละ เล่นกันอยากเล่นกับเขา
โอ้ย
รอให้หนูวิ่งได้ก่อน
สูงมากเลยนะเนี่ยขึ้นมาขี่
รอวิ่งได้ก่อน
กี่เมตรไม่รู้เนาะ ถ่ายรูปไม่ทันแล้วว่าแม่เดินไม่ทัน
ขอลูกก็จะได้ลูกนะ ในอุ้มซ้อมไว้แล้วพี่เก๋ซ้อมอุ้มลูกไว้แล้ว
ปึ๊บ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  ดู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  โหลงไปสูงมากเลย
ที่วันนั้นบอกจันหากันอะไรที่คล้ายกันนะ แล้วเนี่ยจันหอมไม่หา
สุรัก
หาไปใหญ่
สุรักกัน
<laughs> จริง
มาลูก
กำลังลงแล้ว
เอา
ไป
ชานะโอ้ชาเขานั่งแล้วเหรอ
ไหว้พัดพระแก้ว
ตายแม่เห็นแม่ป่ะ
ถ่ายรวมกันนี่ไง เดินเร็วจังเลยเขาเดินไม่ทัน
สู้ เอ้ามันลงง่ายอ่ะ
ขยุบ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 แม่จะกลิ้งไปแล้วเนี่ย
มันลงง่ายมันเดินง่ายอ่ะ
แม่จะกลิ้งไปแล้วเนี่ย นะได้จังนะ
เอาไปเป็น background ให้เขาอีกแล้วนะถ่ายรวมกันหน่อยเร็วถ่ายรวมกันหน่อยมามามา
อ้าวตายแล้วติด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  เอาแล้วมาแล้วพี่เก๋ นี่เราเราถ่ายวิดีโออย่างเดียว
เอาเหรอ เอาพี่อ้อมไม่มาถ่ายด้วยเหรอ ให้พี่เดียถ่ายให้
นี่ไงเราถ่ายคนถ่ายด้วย
มามาเร็ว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 
มามาแล้วเราจับกลุ่มก่อนจับกลุ่มให้ได้ครบก่อนทุกคน
มามา โอ้ลืมเอาพัดมาให้ลูกอีกแล้ว
พับมันอยู่ในกระเป๋า
ลืมเอาพัดมาให้เสีย
นั่งลงเลย
เออนั่งลงเลยนั่งลงทำไมลมน้อยจังอ่ะ
อ่ะยืนเลยข้างหลังยืนเลย
ยืนก็ได้
เอาวางลงนี่วางเอาวางลงก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นทุกคนไหม
เขาเห็นทุกคนนะ
เฮ้ยลืมเอาร่มนะ โอ้ครับ
ร้อนมากๆวิวสวยมาก
นี่นี่รถนู่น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 
สวยป่ะ
อะจื
จะเรียกมันมาจะเรียกมันมา
ในหลายรูปหน่อย
หนึ่งสอง
ยีนหลายรูป
ไปไปไป
เป็น
เปลี่ยนท่าไหมเนี่ย
ฮะ
จบแล้ว
เอ้ยเอามาเปลี่ยน
ทุกอย่างจบแล้ว
วันในเฟซแน่รูปนี้
ไปเดินลุยกันต่อ เราลุยกันต่อ มาเร็วมาลุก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 
รู้จังเลยเร็ว
อาลุชอบใหญ่เลยนะอาจารย์
ลูกเดินลงแล้วเนี่ย
เล่นกล้องแล้ว
จ้า
เดินลงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถ
ลองรถนะ
หลบนะรถอ่ะรถต้องหลบคน
มาเร็วลูกมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
น่า
มาเร็ว
เดินแล้ว
เร็วเร็ว
นี่
ไปพ่อลุกดีกว่าเดี๋ยวจะมีรถใหญ่มาแล้ว แย่เลยนะไม่ว่าไป แข่งเครื่องบิน
น่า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 สนุกสนุกสนุก
สนุกใจเลยลูกนะ
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำลูกกิน
โอ
โอ้เจ้อทั้งร้อนทั้งเย็นนะนี่ตายละ
ย ร้อนร้อนเย็นเย็นหนูหนูไม่เป็นไรนะหนูแข็งแรงนะลูกนะ จริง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 โอ้ยดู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  ดูมันชันมาก จะกลิ้งไปอยู่แล้วนะ จริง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  จริงจริงจริงจ้าเอจ้าเอ
โดนเหงื่อพ่อเต็มหมดเลยวะ
โอ้ยสูงมากๆ จ้า
เออลมเย็นอ่ะตรงนี้เออชั่วหน่อย
สบายแล้วนะ ปึ๊บพอแล้วพอแล้วพอแล้ว